เทสนี้กัน รองเท้าผ้า นี่ยังไม่ยังไม่เรียบร้อยนะแค่ขั้นตอนที่สอง ว่าจะลองดูว่ามันจะกันน้ำได้ชัวร์หรือเปล่าโดยการที่เราคิดค้น บางคิดค้นของมันขึ้นมาเองนะคือใช้แบบภูมิภูมิปัญญาชาวบ้าน ตอนนี้ยังไม่ได้ยังไม่เคลือบสีทีนะ ดูว่ามันจะกันน้ำได้ จริงหรือเปล่าเพราะบางต้องการทำรองเท้าที่มันเป็นผ้า เป็นผ้าที่เป็นผ้า ผ้าจริงๆมันก็ไม่ได้กันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก ไอตัวผ้าที่ก่อผ้ากันน้ำอย่างผ้าแคนวาสเลยเนี่ย แต่เนี่ยบางมามาบวกเพิ่ม มาใส่เพิ่มเพราะหนึ่งบางเล่นทำให้รองเท้า เดินป่าเบา ใส่สบาย และดอกยางในการกดตัว เยอะ แล้วก็ให้มันเบาไม่ให้มันหนัก ให้มันคล่องคล่องคล่องเท้าในการเดินของเราแล้วก็ รองเท้าเดินป่ามันต้องกว้างขึ้นนิดนึงเพราะว่าเพื่อเวลาเราเดินลงจากเขาอะ มันจะได้ดันเท้าลงมาหน่อยนั่นคือที่เราคิดแล้วก็ต้องรัดข้อหน่อยนึงและที่สำคัญก็คือเมืองไทยเราอะ มัน ฝนนะเนาะฝนตกนู่นนี่นั่นบางก็คิดคิดของบางบางก็ทดลองนี่ยังไม่เรียบร้อยเนี่ยยังนี่เป็นแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะเพราะเดี๋ยวยังต้องเก็บเก็บสีเก็บอะไรอีกแล้วก็เคลือบอีกเดี๋ยวที่บางจะลองเทสดูก่อนว่าครั้งเนี้ยน้ำจะโอเคป่ะเพราะเดี๋ยวจะมีลงอีกอีกรอบหนึ่ง นะลองดู นี่เราจุ่มลงไปในน้ำนะ นะจุ่มลงไปน้ำอยู่ประมาณนี้ เห็นไหม เนี่ย เดี๋ยวยกไปประมาณนี้อ่ะคือครึ่งข้อเลยเนี่ย ครึ่งข้อครึ่งข้อแค่นี้เห็นไหมเนี่ย น้ำก็ไม่เข้าเท้า เราอยากรู้อยากรู้เหมือนกันว่าอยากรู้เหมือนกันว่า น้ำมันจะเข้าเปล่า นี่คือเทสที่หนึ่งนะ ไม่เข้าอยู่แล้วข้างใน เดี๋ยวเรามาดูเทสที่สองกันเดี๋ยวเรามาดูเทสที่สองกัน เดี๋ยวบางจะนี่แค่ครั้งแรก ลองเคลือบครั้งแรกเอง ตัวนี้มันเป็นเทคนิคเทคนิคของเราที่เรา ทำขึ้นมา เพราะรองเท้าเดินป่า คืออย่างผ้าแคนวาสเนี่ยที่เขาบอกมันกันน้ำมันก็ช่วยได้ประมาณหนึ่งแต่ถ้ามาที่จะไปยืนจุ่มอยู่ในน้ำอย่างเงี้ยคงจะยากเนี่ยจุ่มอยู่ในน้ำอย่างนี้เลย เนี่ยคงจะยากเห็นไหมแล้วขึ้นไม่ได้ถึงขนาดนี้เลยเห็นไหมขึ้นไม่ได้ขนาดนี้เลยเนี่ย ซึ่งต่อไปบางจะพัฒนาขึ้นมาแบบรองเท้าใส่เที่ยวเดินป่าสามารถขึ้น ยืนเหมือนรองเท้าบูท นี่เราแช่น้ำกี่นาทีแล้วเนี่ยเห็นปะ เนี่ย เนี่ย พวกนี้ไม่ใช่กาวนะ พวกนี้เป็นน้ำยาพิเศษที่บังคิดขึ้นมา แล้วก็ผสม ประสานกันหลายตัวและเดี๋ยวอ่ะมันไม่ได้จบแค่นี้นะเดี๋ยวเรามาดูตอนจบอีกรอบหนึ่ง มาดูตอนจบอีกรอบหนึ่งพวกเนี้ย เพราะพวกเนี้ยบางจะต้องประสานตัวเนี้ยซึ่งถ้าคนมองว่าเป็นกาวก็ไม่ใช่กาวอันนี้ไม่ได้ไม่ใช่กาวนะครับอันนี้มันเป็นเทคนิคเฉพาะตัวของผมเรื่องเดี๋ยวผมก็ต้องมาเพ้นสีนี่แค่แค่รอบรอบ รอบแรกเองนะเดี๋ยวจะมีรอบที่สองเพราะรอบที่สองเราจะเก็บสีอะไรยิ่งหนึบก็อีกคือน้ำไม่เข้าร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะหนึ่งน้ำที่จะเข้ามันก็เข้าอยู่ช่วงนี้ซึ่งตรงนี้เราก็ น้ำไม่เข้าอยู่แล้วมือผมไม่เปียกเลยเห็นปะ มือผมไม่เปียกเลยนะ เนี่ย มาได้ผ้าไอ้นี่กันนะ ผ้านี้ใส่ไปดีกว่านะ ผ้าขนหนูเนี่ยมันซับน้ำ เนี่ย มันซับน้ำใส่เข้าไป นี่การคิดค้นของเรา เรื่องราวทั่วไปก็กันน้ำแค่ตรงนี้ ตรงนี้แต่ของบางจริงๆบางขึ้นมาถึงถึงนี้เลยนะแต่นี้บางแค่ทดลองคู่นี้ก่อน ว่า สูตรปัญญาชาวบ้านเนี่ย เราทำยังไง เคลือบยังไง นะ เห็นไหมน้ำไม่เข้านี่แค่นี่แค่เที่ยวแรกนะ นี่แค่เที่ยวแรก นะบางก็ถือว่าโอเคบาง ภูมิใจแล้วกับการคิดคิดค้นของบางขึ้นมา แบรนด์คนไทย นะ แบรนด์คนไทย ที่คิดประดิษฐ์รองเท้ากันน้ำด้วยการใช้วัสดุคือผ้า ผ้าตัวนี้ คือผ้าผ้าตัวนี้มันไม่ได้ว่าผ้าจะกันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ผมลองมาหมดแล้ว มันแค่แค่กันน้ำให้น้ำแค่ผ่านผ่านอย่างเงี้ย น้ำมันผ่านอย่างนี้แหละแต่ถ้าคุณไปยืนจุ่มในน้ำอย่างนี้อย่างน้อย cutting การตัดเย็บ ถ้าเป็นเมืองนอกเขาไว้เขาใช้วัสดุที่เขามีเทคโนโลยีก็ลงทุนเป็นล้านๆในการเครื่องมือเขาแต่เราเนี่ยภูมิปัญญาชาวบ้าน โดยการคิดค้นของเราเอง นะ การที่เราจ้างคิดจ้างสังเกตว่าเราจะแก้ปัญหา เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าไหนโดนน้ำหรือเปล่าให้ดูก่อนให้ดูก่อนข้างใน นะ โอเคนะครับ แบรนด์บัง ก็คู่นี้ก็ คิดค้นอยู่ครึ่งปีแล้วเดี๋ยวก็ ดูตอนจบ นะ เดี๋ยวจะต้องเก็บสีเก็บอะไรอีกเรายังต้องเก็บสีเก็บรายละเอียดเก็บ detail มันอีกนิดนึงตอนนี้เราแค่มาลงน้ำแค่รอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะ ใช้ น้ำยา ที่เราคิดค้นมา ทำยังไงต่อที่จะ ให้มันเคลือบ ให้มันเคลือบ กันน้ำได้ ตอนนี้ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเดี๋ยวเอาอีกร้อยเปอร์เซ็นต์โอเคนะครับ คนไทย ไม่แพ้ใครถ้าเราคิดจะทำ